ได้เลยค่ะ
โอ้เร็ว
ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะคะวันนี้เลี้ยงน้องวันนี้น้องอุตส่าห์มาหานะคะ
โอ้โห ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมนัทนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel นัทคิงไซส์นะครับวันนี้นะครับเราจะไปกินหมึกย่างกันครับหมึกย่างร้านนี้นะครับอยู่ตรงแถวแถวร้านมนนมสดนะครับเป็นร้านหมึกย่างของเจ๊อ้อยนะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันในชื่อของชัยหมึกย่างนะครับหมึกย่างนะครับจะเด็ดจะแซ่บแค่ไหนครับเดี๋ยวได้รู้กันเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยครับ คือผมมองหาเจ๊อ้อยอยู่ว่าเจ๊อ้อยอยู่ไหม แต่เราจะไปถามเขาว่าเจ๊อ้อยอยู่ไหมครับก็จะดูงงๆนะ เอาจริงๆแล้วเราก็ เมื่อกี้ตอนผมผ่านมาผมเห็นเขานั่งอยู่ในร้านนะแต่ไม่รู้เขาเดินไปไหนละ
ตอนนี้ ผล
ก็รอดิรอเจ๊อ้อยมา
เฮ้ยเจ้านัทมากับใคร
มากับ
ใช่เหรอ
ใหม่แล้วนี่มีใหม่อีกแล้ว
โอ้
สวัสดีครับพี่
นี่ทำไมอ้วนใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ ไม่มีตังค์ครับเลยอ้วนขึ้น
เวอร์รวยจะตาย
ตอนนี้ หนักอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่หน้าร้านกันนะ
แล้วมีลูกยัง
นี่ครับเนี่ยมีพม่าอยู่นะครับเนี่ยลูก
ใช่เหรอกี่ขวบแล้วเนี่ย
จะ2 ขวบแล้วครับ
นัดเข้ามาก่อน เข้ามาเข้ามา มันก็ว่าใครวะเข้ามาลูก
ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเจ๊อ้อยนะครับร้านชัยปลาหมึกย่างนะครับอ๋อตอนนี้มีเพจใหม่ด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่
มีร้านใหม่ไม่ใช่เพจใหม่ร้านชัยลูกชิ้นทอดปลากายทอดนะครับผม
ปลากายทอดใช่ใช่
อย่าลืมเศรษฐีเรือทองนะตอนนี้มีเพจแล้วด้วย
ค่ะค่ะ
เพิ่งสร้างเมื่อกี้นี้
สดสดร้อนร้อนๆนะสดสดร้อนร้อนๆเลย
โอเคครับวันนี้ มีปลาหมึกอะไรที่แบบน่าสนใจอร่อยบ้างครับตัวไหนอร่อย
ก็มีหนวด อร่อยทุกทั้งสองนะทุกอย่างทุกอย่างก็มีตอนนี้มีตัวมีไข่มีหนวด
อร่อยทุกอย่างนะโอ้โห โอเคแล้วตัวไหนที่แนะนำครับ
แนะนำทุกอย่างเลยอร่อยทุกอย่างเด็ดเด็ด
โอ้ยอร่อยทุกอย่าง
เด็ด
แนะนำทุกอย่างงั้นเอาอย่างละไม้แล้วกัน
ได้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 ไปชิมกันเลยค่ะไปเลยค่ะไปชิมกันหน้าร้านเลยตัวเอามาอย่างละหนึ่งค่ะเอาทำเลยค่ะ
โอเคไป ได้ครับอย่างนั้นเลย
อย่างละหนึ่งอ่ะ
ผมไม่มีตังค์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมโอนนะครับเจ๊อ้อย
ผมกินฟรีสิพูดใหม่
เฮ้ยไม่ใช่
ได้เลยค่ะ
โอ้เร็ว
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะคะวันนี้เลี้ยงน้องวันนี้น้องอุตส่าห์มาหานะคะ
โอ้โห ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะชิมเลยค่ะ
โอ้เยอะเลย
จิมเขาบอกว่า
คือแบบไม่ต้องรอเลยอะ เราเข้ามาชิมด้านนี้ไหม
ค่ะไม่ต้องรอ VIP VIP
โอเค
VIP VIP กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
นี่น่าจะเป็นปากเนาะ
ใช่มีปากมีหนวดมีไข่
ไหนโชว์ไหนโชว์กันดิ
นี่
ใช่
ว่าไหน
โอเคเป็นไง ชิม
สั่งได้เลยค่ะ
เป็นไง
ได้อยู่ไปผสมมาเลย
โอ้
เป็นไงคะ
โหเผ็ด อร่อย
หนวดไข่ไม้ละ60ค่ะ
เปรี้ยวหวานเผ็ดแล้วแบบ
อันนี้หนวดเหรอ
กลิ่นมะนาวแบบขึ้นเลย
ละมุนไหมละมุนไหมอร่อยนะ
มะนาวแท้
เติมหวานไหม
อร่อยครับ นิดนึงก็ดีครับ
เพราะนับไม่กินเผ็ดพี่รู้
ใช่ครับผมไม่ค่อยกินเผ็ด กินเข้าไปตาลุกวาวเลย <laughs> เอาลองซะหน่อยไหม
คลุกหน่อยคลุกหน่อย
ดูก่อนนะ ผมมีกระเทียมสไลด์ด้วยนะดูดิ
ใช่ค่ะ
เหน็บกระเทียมไปด้วยนะครับ
ไก่ลูก ฮะ เป็นไง
พอได้ไหวหน่อยอร่อยกว่าเดิมครับ
เออ เพราะเธอไม่ทานเผ็ดไง
ใช่ครับผมบอกเลยว่าเป็นมะนาวแบบเนี้ย มันจะมีต้นทุนที่สูงกว่าแต่ผมว่ามันอร่อยกว่ากันเยอะเลยนะมันแบบ
ใช่
คือกินรู้เลยเพราะหอม
เพราะเราไม่ได้ใช้มะนาวผสมเลยไง
อร่อยมากๆอ่ะ
ไม่ได้ใช้น้ำส้มสายชูก็ไม่มีน้ำปลาก็ไม่มีชูรสก็ไม่ใส่
แล้วเค็มไม่มีไม่ใส่
ไม่มีไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ค่ะ
พอดีมากๆเลยครับแปลว่าหมึกมันมีความเค็มในตัว
ใช่
ถามว่าวันหนึ่งถ้า
รสชาติแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ
นัวไหม
นัวครับ
นัว
อารมณ์เหมือนกินต้มตำที่มีปลาหมึกอยู่อ่ะ จริงๆเอามาเที่ยวไปลองชิมเอาไข่ไปเลยจ้ะอันนี้นะไข่ไหม
ต้องแปลมาเสร็จ ต้องป่ะดูเอา
หืม
เป็นไง
เป็นไงละมุนไหม
หืมแล้ว
น้ำจิ้มเหมือนเป็นแบบน้ำจิ้มแบบต้มตำอะครับกินแล้วนึกถึงต้มตำที่แบบมีปูม้ามีประมาณนั้นนะครับ
สามรสเหรอ
หืม
นี่เป็นตัวปลาหมึกย่างนะครับ
กินโอเค
ไหนดูหน่อย
เนี่ยเป็นหนาๆอย่างนี้เลย
หืมไม่โฟกัสนะอุ้ยใหญ่จัง
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมป้ากินอันนะ อ๋อ
มันนุ่มยุบยวบเหมือนกัดฟองน้ำอ่ะ
กินกินเด็กกินกิน
อ่าฮะ
เหมือนกับกัดแล้วมันหายหายหายเลยอ่ะตัวมันอ่ะแฟนลองชิมเองเลยตัว แล้วจะรู้เลย กัดแล้วมันวึบวึบวึบอ่ะ
อืม
เคยกินเจอแบบนี้ไหม
เอาโต๊ะภาพออกมาเลยเอาโต๊ะ
น้อย
เขาเรียกว่าอะไรฟูฟูอ่ะมันฟูมันฟูได้ไงครับ
ปูอ่ะ
มันสด
มันฟูของมันเอง
มันสดมันเด้งนะ
อืมอืมอืม
มานี่ลูกกินมานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ย ใส่หนักอย่างเงี้ย มา
หืมอย่างเพลินอ่ะ
มานี่เลยลูกกระเทียมลูกเดี๋ยวแสบตา อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ บอกเลยอร่อยจริงไม่ได้เมคนะ
อร่อยจริง
อร่อยจริงไข่ล้วนๆอ่ะจิ้มจิ้ม
เอายกขึ้นดิ ยกก็ยก
อ่ะจิ้ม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 
สนุกไหมลูก สนุกไหมครับพากิน
คือแบบดีอ่ะ
คนเยอะนี่ไม่ใช่เพราะเพจนะเพราะว่าของอร่อย
อร่อยจริงๆไข่นี่สุดๆเลยอ่ะ
ไข่เป็นไข่ใช่ไหม
ใช่ดูคนดิแฟนหันมาดูคนดิ คือ เต็มตลอด ก็วันนี้มาถึงร้านเจ๊อ้อยนะครับ ก็กินฟรีด้วยนะวันนี้ <laughs> โอ้โห
ไม่ใช่ปัญหา
สุดยอด คือเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยลองชิมนะก็มาลองชิมกันได้ครับที่นี่ เด็ดจริงบอกเลย ผมไม่โกหก อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ไม่อร่อยบอกได้เหรอ
<laughs> ไม่อร่อยทำได้เฉยก็ได้อยู่
เออใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง ผมบอกเลยใครไม่เคยมาลองซะ
อร่อยอร่อย ไม่งั้นคนไม่เยอะอย่างนี้ใช่ไหม
เยอะตลอด โอ้โหเจอแปลงร่างโชว์ไปไงนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊อ้อย
จ้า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 
ฝากอะไรหน่อยไหมครับเพจใหม่ไหม
เห็นไหม
นะ มาได้นะคะชัยปลาหมึกย่างชัยลูกชิ้นปลากายทอดเศรษฐีเรือทองค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดเที่ยงค่ะปิด 4 ทุ่มครึ่งนะคะ มาลองชิมกันดูค่ะ
โอเค
ว่าเด็ดไหมคะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณดีๆครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ